ขึ้นว่าจ่ายหรือยัง
ฉันไม่ได้ใช้
ใช่ละ เอาเหรอ นอนดีกว่า โป๊ะใหญ่ละ
สวัสดีค่ะทุกคน ต้องตื่นกันแล้วแหละ 11 โมงนะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวงานหมอลำ Rising Star ที่โชว์ DC หรือว่าที่ MGI M พูดไม่ได้ทีเลยอะ MGI Hall ชั้น 6 นะคะ วันนี้พี่ฟ้าตื่นเต้นเหมือนเป็นผู้เข้าประกวดเอง บอกตรงๆว่าวันวานมันย้อนกลับมานึกถึงตัวเองตอนนี้เป็นผู้เข้าประกวด วันนี้พี่ฟ้าขึ้นร้องเพลงหลายเพลงนะคะ ไม่ได้ร้องเพลงเดียวบอกเลยนะตั้งแต่ต้นแล้วก็อยู่จนจบงานเลยก็เลยอยากให้ทุกคนมาร่วมงานกันเยอะๆ ในวันนี้เอาเสื่อมาได้ก็เอามา เอาอะไรมาได้ก็เอามานะคะ รับรองว่าเฮ้ยวางเรื่องเครียดๆลงก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาสนุกกัน โอเคไหมพี่บาสสวัสดีค่ะพี่บาสหนูหาเวลาไปทำทรีทเมนต์ผมอยู่ ยังไม่มีคิวเลย คิดถึงพี่อิงฟ้าชุดแดงรอบหมอลำ <coughs> คิดถึงเหมือนกันค่ะ ค่าเข้าเท่าไหร่รู้ปะพี่ซันรู้ปะ
ถ้าเข้างานหมอลำเหรอดูกลุ่มฟรี Facebook อะแต่ว่าถ้าค่า
ใครที่ไม่ได้มาสามารถดูใน
เข้างานประมาณ
YouTube นะคะ Grand Channel TV ดูฟรี แต่ว่าใครที่อยากมาหน้างานนะคะ
ก็มีบัตรจำหน่ายที่หน้างาน
ก็มีบัตรจำหน่ายที่หน้างานพี่ฟ้าไม่แน่ใจว่า
ว่า 499หรือเท่าไหร่ หรือ 200
เท่าไหร่ ประมาณนี้ประมาณ200อาจจะ299อะไรประมาณนี้แหละค่ะ กินยาดูแลสุขภาพตัวเองได้ด้วยไม่สบายหรอคะ ปวดท้อง ประจำเดือนนะคะ หน่วงมากแต่ว่าใจสู้นะ ใครที่ เป็นประจำเดือนนะโดยเฉพาะผู้หญิงจะเข้าใจเลยว่าการปวดท้องประจำเดือนเป็นอะไรที่สุดติ่งมาก <coughs> 450 บาทนะคะทุกคน บัตรหน้างาน 450 ใครที่อยากจะมาดูหน้างานมาดูได้เลยนะคะใจจริงๆอ่ะพี่ฟ้าอยากให้มาดูหน้างานมากกว่าเพราะว่ามันม่วนน่ะมันสนุกแล้วเพลงที่พี่ฟ้าเอามาร้องในวันนี้3เพลงเพลงที่พี่ฟ้าจะมาร้องในวันนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ <laughs> ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยเอามาร้องที่ไหนมาก่อนเลยแล้วมันสนุกมาก <laughs> สปอยอีกแหละ โนซีนะ take care ค่ะ ขอบคุณค่ะจบ ดอลลี่อยู่ไหนอะมาไหมวันนี้ เซอร์ไพรส์ อีกแล้วมันโซนซีสักวันหนึ่งนะ ไลฟ์ใน TikTok ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในรถ รถมันติดก็เลยขึ้นไลฟ์ละกันระหว่างเดินทางไป เดี๋ยวจะแวะซื้อส้มตำด้วยไม่รู้ว่าวันนี้มาขายหรือเปล่า เกี๊ยวอยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ใครก็แล้วแต่นะที่เห็นเกี๊ยวงดอุ้มงดทัชน้องเกี๊ยวก่อนนะ เพราะว่าน้องไม่สบายป่วยหนักมาก เกี๊ยวป่วยหนัก ข้าวไม่ค่อยได้กินเลย นอนอย่างเดียวหลังจากที่ฉีดวัคซีนมานะคะ ก็คือนอนอย่างเดียวเลย ชอบภาพโปรไฟล์มากเลย เพราะว่า มันใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้วอะเนาะ อีกแค่นับถอยหลังอีกแค่ประมาณ4วัน พี่ฟ้าก็รู้สึกว่าพี่ฟ้าอยากตั้งไว้เป็นโปรไฟล์ ไว้ให้ตัวเองได้ดูแบบ นิดนึง สงสารเกี๊ยว ฉีดวัคซีนนะ มันก็เลยป่วยอ่ะ Hi, my inter fan. What are you doing? Hope you guys have a good day นะ Save live ด้วยนะน้องอิง ไลฟ์นี้น่าจะไม่ได้ save ครับผม ไลฟ์นี้ไม่มีอะไรเลย ชิวๆ พูดปะไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้วก็ใจจริงๆคืออยากจะขึ้นไลฟ์เพราะว่าอยากจะชวนทุกคนมากันเยอะๆในวันนี้ในงานหมอลำนะคะ คือมี อาหาร ขายพร้อมนะคะ ใครที่แบบว่า เอ้ย มาแล้วมีอะไรทานไหมห้องน้ำอะไรอย่างดีนะคะ ที่ MGI Hall นะคะ มีห้องน้ำอย่างดี มีอาหารขายนะคะ เครื่องดื่มมี เข้างานวันนี้มันเป็น feel เหมือนแบบม่วนๆอะมาม่วนร่วมกัน You are beautiful. Thank you so much. แล้วก็วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะคะ ใครที่ถามหากลุ่มปิดรอบหมอลำไม่มีเนาะ มีแค่ ดูฟรี วันนี้ได้ดูฟรีนะ ทางช่อง Grand TV Channel นั่นเองครับผม YouTube ของประจำเดือน กินยาไปแล้วแต่ยาไม่ค่อยออกฤทธิ์ วันนี้ม้วนเสือไหมถ้าถามพี่ฟ้าต้องรอดูค่ะ แต่คิดอยู่ว่าอยากลงมาเต้นได้เต้นอยู่แล้วแหละพี่ฟ้าว่าฟ้า ร้องเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะลงมาเต้นข้างล่าง พี่เป็นอะไรปวดท้องประจำเดือนนิดหน่อยค่ะ วันนี้รถติดมากเลยเป็นอะไรเอ่ย รอบหมอลำวันนี้ดูฟรีใช่ไหมคะใช่ค่ะน่าจะเริ่ม1 ทุ่มค่ะ standard เลยนะคะทุกอีเวนต์จะเริ่ม1 ทุ่ม 6 โมงคือออก backdrop ใครที่มาหน้างานแล้วอยากถ่ายรูปแบบว่าช่วงที่เขาถ่าย backdrop จะเป็นช่วงเวลา6 โมงเย็นนะคะแล้วก็1 ทุ่มจะเป็นช่วงเวลางานเริ่มทุกอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็น prelim final หรือว่ารอบอะไรก็แล้วแต่นะนี่คือเวลา standard ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พี่ฟ้ากำลังมาที่ MGI Hall ค่ะมาซ้อมเพลง มาดูน้องๆนิดนึงอะไรเงี้ย พี่เซนช่วยกันภาวนาให้ส้มตำขายนะ
ขายครับ
ขายเหรอเย้
อะไร
ส้มตำขาย
โอเค อยู่ดีๆก็เย่ขึ้นมานี่ก็งงว่าเป็นอะไร ตกใจหมดเลย
ลูกชิ้นไหมแม่
ลูกชิ้นด้วย ส้มตำด้วย1 ปีแล้วใช่แล้วค่ะ1 ปีกับการพิสูจน์ตัวเองว่า ฉันสมมงพอหรือไม่ ขอบคุณฉายาที่ทุกคนตั้งให้สำหรับการเป็นเริ่มต้นจากการเป็นอิงฟ้ามหานครจนก้าวเข้ามาสู่การเป็นอิงฟ้ามหาชน พี่ฟ้าก็พิสูจน์ตัวเองเต็มที่ ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ ครองมงกุฎ Miss Grand Thailand 2022 มา ก็รู้สึกว่ามันมีทั้ง โอ้ดราม่าจนได้นางจนได้ฉายาว่าเป็นนางงามร้อยดราม่ามาแล้ว ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นดราม่า และ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ ชีวิตตัวเองที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะมากๆมากๆเลย ก็ยังคิดอยู่ว่าวันอำลาตำแหน่งพี่ฟ้าพูดตรงๆนะพี่ฟ้ายังไม่รู้เลยว่า จะพูดอะไรวะพูดตรงๆมันจะต้องเริ่มจากตรงไหนวะ แบบ กี่นาทีอะเต็มที่เขาให้ได้กี่นาทีอะไรเงี้ยรู้แหละว่าวันนั้นอะมันจะต้องเป็นวันที่คนอะอยากจะรู้แล้วว่าใคร ได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2023 การอำลาตำแหน่งมันเป็นเหมือนช่วงขั้นอะ <laughs> ช่วงขั้นที่เหมือนแบบเขาไปรวบรวมคะแนนหรือว่าน้องๆไปเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ ไม่ได้กี่นาทีวะแล้วเราต้องพูด เป็นคนที่พูดแล้วไม่ชอบมี pattern ไม่ชอบพี่ฟ้าไม่ชอบเขียน จะชอบพูด คิดอะไรก็พูดออกมาเลยเหมือนตอนอำลาตำแหน่ง Miss Grand กรุงเทพมหานครนะ พี่ฟ้าไม่มีสคริปต์ไม่มีการซ้อมมาก่อน บอกกับตัวเองว่ารู้สึกอะไรก็พูดออกไปแบบนั้น แล้วมันก็เลยยาว <laughs> แล้วมันก็ของไห้ อันเนี้ยกลัวมากกลัวแบบว่ากลัวเดินออกไปแล้วก็ร้องไห้เลยอ่ะทุกคนเข้าใจปะกลัวยังไม่ทันพูดอ่ะกลัวมากๆก็เลย คิดที่ไรก็ไมเกรนจะขึ้น คิดที่ไรก็ไมเกรนจะขึ้นว่าเราจะต้อง ขอบคุณยังไงอ่ะถึงจะแบบว่า ถึงจะเพียงพอ สำหรับ1ปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของฟ้าเลยก็ว่าได้ แล้วก็ เฝ้ามองดูน้องๆทุกคนว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็น Miss Grand Thailand 2023 ดูอยู่ตลอดว่าคนไหน จะมารับไม้ต่อจากเราจะทำงานด้วยกันได้ไหมน้องจะไปยังไงต่อ Miss Grand 2023 จะไปในรูปแบบไหน เราก็เฝ้ารอดู ว่าแบบ เขาเรียกว่าเฝ้ารอดูการเติบโตขององค์กรไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะ support เสมอ พูดแล้วเดี๋ยวมันซึ้ง เราต้องเปลี่ยน moment ละอย่าลืมนะทุกคนอยากให้มาหน้างานเยอะๆวันนี้ยืมชุดพี่กระแตมาด้วย พี่กระแตอาสยามน่ะ น่ารักมากพี่ซันไปเอามาเมื่อวาน <laughs> ปีที่แล้วที่ฟ้าประกวดรอบหมอลำ Rising Star ก็ไปยืมชุดพี่กระแตมาชุดสีแดง พี่กระแตเคยใส่ถ่ายใน MV เพลงสะบัด ต้องสะบัดต้องสะบัดแหละชุดสีแดงที่พี่ฟ้าใส่รอบหมอลำ Rising Star ตอนประกวด แล้ววันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยาก ย้อน ความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างถ้าเป็นไปได้อะไรที่เดิมๆได้อะไรเงี้ยก็เลยไปยืมชุดพี่กระแตมาแต่เป็นชุดอื่น ซึ่งพี่กระแตก็น่ารักมากๆต้องขอบคุณพี่กระแตด้วยนะคะที่ให้ยืมชุดมาในวันนี้ ไอดอลตลอดไป สปอยให้ก็ได้ ว่าวันนี้ร้องเพลงพี่กระแตกับพี่จ๊ะแต่ไม่บอกว่าเพลงอะไร ซึ่งพี่ฟ้าไม่เคยร้องมาก่อน แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงช้าแต่ไม่บอกว่าเพลงอะไร ติดอยู่ข้างหน้าเนี่ย ยังยูเทิร์นไปไม่ถึงสักที รถวันนี้รถติด เมื่อวานไม่เจอคิดถึง คิดถึงโอ้ย คิดถึงเหมือนกันค่ะ <coughs> ไม่บอกหรอกว่ามันคือเพลงใหญ่ แต่อยากให้มาหน้างานกันเยอะๆอย่าลืมนะ450 บาทเข้างานนะคะมีอาหาร มีอะไรขายหน้างานไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่มีอะไรทานอะไรเงี้ย มีห้องน้ำอย่างดีนะคะสำหรับ MGI Hall ของเราจุคนได้เยอะมาก ส่วนวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะคะ ไม่บอก ไม่มีกลุ่มปิดช่องแกนทีวี YouTube นะคะอย่าลืม ดูฟรีนะวันนี้ บอสจะร้องฮิโนกิไหม ภาวนาอยู่นะคะ บอก บอสว่าอย่าเครียด แล้วก็ วันนี้มาสนุกสนุกกัน มาเครียดมากเดี๋ยวลงขาอีกนะคะ เพราะคราวที่แล้วก็เครียดมากๆเครียดมากๆจนเขาเรียกอะไรนะมันลงขา แกก็เจ็บขาไปหลายวันนะคะ พี่แชมป์แซวน้องไหนอ่ะพี่แชมป์มาเหรอ ไหนพี่แชมป์มา รอพี่ฟ้า <coughs> กำลังไปเด้อพี่แชมป์ ซื้อบัตรหน้างานได้นะคะ450 บาทถั่วต้ม แล้วก็ดูฟรีช่องแกรนทีวีใครอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ทันมาไม่ได้นะ เพลง ยังมีแดดใช่ไหมไม่บอก พี่ซันกลใช่ แต่ว่าก่อนเข้าไปขอ ซื้อส้มตำแป๊บนึงนะ คราวที่แล้วมามันปิดนะ เวลาเป็นบจดอมอยากกินอะไรแซ่บๆพี่ฟ้าชอบเข้าไปดูนี่เว้ย ใน YouTube อะชอบเข้าไปดูคนอีสานก็กินเนี่ยซอยจุ กินแบบอะไรที่มันอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขากินกับน้ำจิ้มแจ่วอะ เขาจะชอบพูดคำว่าโคขมขมพี่น้อง <laughs> ขมอำลำอะไรเงี้ยชอบมากชอบมีคำศัพท์เป็นคนที่ชอบภาษาอีสานมาก แต่พูดไม่ค่อยได้แต่ชอบดู แต่ก็กินไม่ได้เหมือนกันเปิดใจหลายรอบแล้วในการกินก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้ แต่ชอบดูมากอุ๊ยทุเรียนเหรอแรงมาก มีทุเรียนขายด้วย แต่กินไม่ได้
สั่ง
ซอยจุยืนหนึ่ง แต่ตอนที่พี่ฟ้าไปกินที่จำไม่ได้101ป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะอร่อยก็ได้อยู่นะ หมายถึง มาละ ร้านลูกชิ้น หน้า โชดีซี สวัสดีค่ะโหสว่างจ้า เปิดเลย เอาไส้กรอกแดงครับ2ค่ะ นม1นมนะคืออันสีชมพูครับผมใช่แล้วก็ชีส2ใช่แล้ว นี่ให้ดูคุณลุง ชีส2นี่อยู่หน้า MG M อ่ะโชดีซีนะคะ แล้วก็นี่ด้วยฮะหอยจ้ออันเนี้ย อันนั้นอะไอที่มันเป็นเหมือนหอยจ้อน่ะอีกขยับฝั่งนู้นอ่ะใช่แล้ว ครับผม วันนี้ต้องเอามาตุนนะวันนี้คนเยอะนะ
เพิ่มอีกครับ
<laughs> จะมีเพิ่มเนาะพี่ซันเอาน้ำไหม
แต่ช่วงนี้ยังไม่เห็นเดินเท่าไหร่นะมันร้อนอยู่
เอา
เอาน้ำแข็งแป๊บซี่แล้วลุงไม่ร้อนเหรอถามจริง ร้อนไหมนี่ ระวังไปในนี่นะอะไรนะ heat stroke ปะ
อืม
ร้อนเกินอ่ะร้อนจริงมาหาพัดลมหาอะไรมา
วันนั้นกินน้ำเยอะเกินไปอ่ะ ไม่ไหวเลยครับ
เอาน้ำแข็งเยอะๆนะคะ โอเคเดี๋ยวหนูไปสั่งส้มตำแป๊บนึงเดี๋ยวมา พี่ซันพี่เซ็นอะไรไหม
เอาไอ้ลูกชิ้นปลาสองไม้พอ
เอาน้ำอะไรไหม
แป๊บซี่ครับผม
ของที่เขารู้
แล้วก็แยกเอาลูกชิ้นปลา2ไม้ฮะ
แยกนะลูกชิ้นปลาเดี๋ยวมาเอา
ลูกชิ้นปลาเดี๋ยวมาเอานะ เขาบอกว่าลูกชิ้นปลา2ไม้แยกกัน เหมือนไม่เห็นเลยอะมาเหรอ
มา
เอาละ เอาละเอาละ
พี่ฝากไปตำได้ปะ
หรอให้ฉันตำเหรอโอ้ยวันนี้น้องผู้ชาย
เออตำรถ
ทำได้ไม่
อะ
ตำรถนั้นเลยนะ
อันนี้แฟนเขาทำได้
หรอ อ๋อนี่ไง สวัสดีครับ เอาตามเหมือนเดิมพี่ฟ้าเอาตามวันนี้ไม่มีขนมจีนมั้ยมีปะ วันนี้มีขนมจีนเนาะ เอาตำซั่ว พี่ฟ้าไปตำเองได้ปะ ได้ฮะมีติดคิวเหรอพี่ซันลงมา ติดคิวเหรอ นี่น้องก็อยู่ตรงข้างหน้า ตรงนี้ ถ้าเข้ามานะ สวัสดีค่ะอุดหนุนเขาได้นะคะแต่ว่าตอนนี้หลบควันก่อน ร้อนมากหนูต้องระวังไปในนี้นะ อะไรนะที่เขาเป็นกันอะ ฮิวอะไรนะฮิวอะไรวะฮิวโตกปะ
ฮีสโตก
ฮิสโตก
หิวอะไรอะหนูหิวเหรอ
อันนี้มีติดคิวปะ โอเคงั้นฟ้าเอาหมด
อ๋อเสื้อ
ข้าวเหนียวสามห่อนะคะแต่เดี๋ยวค่อยเอาออกมา
หุย เขาตำเลิศๆว่ะอยากกินตำซั่ว เธอสั่งตำซั่วนะ
ใช่ฉันเอาตำสองครกไหม ตำปูกับตำซั่ว
อ่าอ่ะ
ไปนั่งรอในรถไหม ร้อนไหม
ไม่ร้อนแต่ว่าเสื้อ
จะบอกว่าส้มตำที่เป็นรถเข็นอย่างเงี้ยมันแซ่บมากนะ
ตำซั่วหอยดองไม่มีค่ะ
มันแซ่บมากจริงๆ จริงๆตัวน้องเขาก็ตำอร่อยน้องผู้หญิงอะแต่ว่าวันนี้เราขอตำเองแล้วกัน
เหรอ
เพราะว่าเราอยากกินแซ่บๆแซ่บแบบแซ่บ
เธอจะตำโชว์เหรอ
ได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยต้องเข้าไปในรถเหรอ
ไหน
ใช่พี่ฟ้าต้องเข้าไป
โอเค ต้องอยู่ในท่านี้ด้วย
พี่คิวนะคะ
นี่ใช่ไหมคะ
เออ แล้วจะได้รสเหมือนวันนั้นไหม
เรามาแล้ว
น่าจะอร่อยกว่า
อร่อยกว่าเลยเหรอ
ใช่พี่ฟ้าตำเอง
มีกระเทียมไหมคะหรือว่า
นี่แม่ค้าสมัครเล่นหรือแม่ค้าอาชีพเนี่ย
กระเทียมไม่มี
นางตำได้จริง เน้นไปที่ผงนัว
แต่ครกนี้จะเผ็ดมากเลยนะบอกก่อน เธอระวังเสื้อฉันด้วยนะ
ได้
น้องขา น้ำมะขามมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
น้ำมะขามไม่มีค่ะมีแต่มะนาว
อันนี้เป็นตำซั่วละกันเดี๋ยวตำปูให้น้องเขาตำ ระวังเสื้อนะ
ไม่เห็น ไม่เห็นแต่ครกเนี่ย
โอเค มีดได้ละพี่ฟ้าว่า
นี่อย่าฟ้าต่ำ
เดี๋ยวให้น้องฉีกปูแล้วกัน มะนาวอยู่ไหนลูก อยู่หน้าโชว์ดีซีนะใครอยากกิน พี่จำแพนขึ้นเห็นไหม
ไอ้โคกเหรอ
ใช่
กำลังอันนี้อยู่ กำลังตำส้มอยู่ เสื้อตัวนี้เหมือนต่ายอรไทย
ไม่แรงอ่ะ อ่ะหนูมาหั่นใส่ลูก สามลูก จะได้ไม่ช้าน้องเขา
อุ้ยแต่มีดต้องน้องเขาคนเดียวเท่านั้นนะ คนอื่นคือบัได้เด้อ
เต้ย5 นาทีนะนาริสนะ ครับครับ
กินตูดก่อนดีกว่า
เธอเขาบอกว่า นี่เลยหน้าโชว์ดีซี นี่อยู่ตรงหน้าป้ายนี้ อยู่ใต้ต้นไม้ ต้นนี้
อร่อย อืม
หนูไม่กิน
ขอยัดเข้าไปหนึ่ง เดี๋ยวบุกร้านมาเลย อร่อยอร่อยอร่อยไก่ย่างก็อร่อยนะ พี่ฟ้าว่ามันดูลำบากเดี๋ยวพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน พี่ฟ้าเอาตำซั่วครกหนึ่งนะคะ แล้วก็ตำปูครกหนึ่ง
ไม่เห็น
เผ็ดเปรี้ยวไม่ใส่น้ำตาล
เผ็ดเปรี้ยวไม่ใส่น้ำตาล
เดี๋ยวยืนชิมงี้แหละ
อันนี้พี่ฟ้าใส่อะไรบ้างนะใส่ครบทุกอย่าง
น่าจะครบแล้วมั้งคะ เหลือปูกับมะละกอ มองไม่เห็น
แล้วขนมจีน
โอ้ยร้อน ร้อนจริงๆ จะเป็นลม
เขากำลังจะออกจากนี่น่าจะไม่เกิน
ร้อนมาก
บ่ายโมงฮะ
เป็นนี่ด้วย แพ้แดดแพ้อากาศร้อน มากๆเราจะเป็นลม
ได้ยัง
ใกล้แล้วฮะ เดี๋ยวหนูไปชิมกันดีกว่า จะเปิดประตูทิ้งไว้ก่อนนะคะ อ่ะพี่ซันฝากปิดไลฟ์ไปหน่อยมองไม่เห็นว่ะทุกคนไปก่อนนะ
ไหน